ตะวันฉาย พี.เค. แสนชัยมวยไทยก็มาซ้อมโชว์สื่อมวลชนนะครับ เตรียมจะขึ้นชกกับโจ ณัฐวุฒิ ในวันที่ 8 มิถุนาที่เมืองทอง อิมแพ็คเมืองทองธานี โดยป้องกันแชมป์เข็มขัดของตัวเองในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ครั้งที่แล้วนี่ตะวันฉายชนะแบบคิกบ็อกซิ่งแบบคู่คี่สูสี ครั้งนี้มาชกแบบมวยไทย เพื่อมาซ้อมโชว์ความพร้อม ก่อนหน้านี้ก็บอกมั่นใจอยู่แล้วครับ 100%
การเตะขาเตะลำตัวหลังโต้ โต้ขา
เสี่ยแขก
แก้มาแล้วนะ เราแก้อะไรเราแก้แล้ว ให้เขาเห็นแก้แล้ว
เสี่ยแขก เสี่ยแขกก็มากำกับ
เออ เดี๋ยวได้ไปเตะเรา ดีมาก เตะเลยขาฟันหน้าแหก อาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์